บ
คุณชัยนุชิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
วันอังคารคิวน้องปอเนาะ
ถูกต้องครับผม
มาเลยครับ
ครับก็มาพูดวันนี้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับการที่หลาย ๆ ท่านขับรถอยู่ แล้วก็
อืม
ล้าสายตาล้าในการขับรถนะครับพี่ตั้มครับสาเหตุหลาย
อืม ครับ
ๆ อย่างเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นจากแสงจ้าแล้วก็แสงสะท้อน
อ่า
แสงแดดแรงหรือไฟหน้ารถที่สวนเข้ามาครับพี่ตั้ม
บวกกับนอนน้อยด้วยอย่างนี้นะโอ้โห
ใช่บวกนอนน้อยอาจจะทำให้เราต้องเพ่งสายตามากขึ้นถูกไหมครับคุณผู้ฟัง
เออเออเออ
สองการเพ่งสายตาต่อเนื่องเวลาเราขับรถเนี่ยพี่ตั้ม
ครับ
บางครั้งเราต้องจดจ่อกับพื้นถนนถูกไหมพี่ตั้มแล้วเราต้องขับนานทำให้กล้ามเนื้อตาเราอ่อนแอลงนะครับ
ใช่ ครับ
สามภาวะตาแห้งอยู่ในห้องโดยสาร
อื ม
ที่เปิดแอร์นานๆพี่ตั้มแอร์บางทีตีเข้าหน้า
ใช่ สุกเลย
ถูกไหมทำให้ดวงตาขาดความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็กระจกตาสี่กระจกตาไม่สะอาดคือบางทีด้วยความที่แบบเราไปเจอมลภาวะอื่นๆมาแล้วเรามาขับรถเนี่ย
อื ม อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นคราบน้ำหรือรอยบนกระจกหน้ารถด้วย
อืมอืม ครับ
ก็ทำให้แสงเนี่ยกระจายแล้วก็รบกวนการมองของเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็คือท่านั่งที่ไม่เหมาะสมด้วยหากเรานั่งผิดมุมหรือเบาะต่ำเกินไปเนี่ยอาจจะต้องเงยหน้ามอง
อ่าฮะ ครับ
มันก็เลยกลายทำให้เราเนี่ยสาเหตุที่ทำให้ปวดตามากขึ้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งถามว่าวิธีแก้ไขหลายๆท่านที่ มักจะเป็นกันก็คือใส่แว่นกรองแสง
อืม
ก็คือแว่นตาดำแล้วก็เลือกเลนส์ให้มันดีนิดนึงอย่างเช่นเลนส์โพลาไรท์นะครับที่ทำหน้าที่กรองแสงสะท้อนหรือแสงจ้าพี่ตาม
อืม
ถ้าเป็นการขับรถกลางคืนเนี่ยเลือกเลนส์ใสเคลือบกันแสงสีฟ้าเพื่อลดแสงจากถนนด้วยนะครับจริงๆก็ต้องมีแว่นหลายๆท่านแบบว่าลองขับแต่อย่างพวกผมเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยพ่อบอกว่าลองใส่แว่นดูเวลาขับรถแต่พวกผมชอบร้านเนี่ยพี่ตามไม่ใส่แว่
ครับ อืม แว่นอะไรอะ
นกันแดดแว่น
เอาแว่นกันใช่ใช่เอาจริงต้องมีนะ
ใช่แต่ผมเนี่ยร้านไม่ใส่ผมกลับแบบว่าลองแบบแต่ว่าถามว่าโอ้โหตาแห้งมากเลยแล้วต้อง
อืม แล้วพ่อบอกว่ายังไง
เขาบอกร้านแบบร้านอ่ะ
อ๋อพ่อบอกว่าเรื่องมึง
ใช่ครับลุงขับรถ <laughs> ร้านอ่ะ
เออเออเออ
ก็ควรนะครับที่จะต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแล้วก็พักสายตาทุก
อืมอืมอืม
1-2 ชั่วโมงด้วยควรจอดรถขออภัยควรจอดรถแล้วมองไปไกลๆแบบคือยืดเส้นยืดสายพี่ตั้มแวะปั๊มแวะอะไรเงี้ย
อ่า สักกี่ชั่วโมงดี มีบอกมาแบบว่าสัก 2 ชั่วโมงขับไปอย่างเช่นขับทางไกลไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย2
อ่า
ชั่วโมงก็แวะปั๊มอะไรเงี้ยยืดเส้นยืดสายเดินหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะ
มีครับ ก็มีก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงต่อการพัก1ครั้งก็ได้หรือ2ครั้งก็ได้หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มล้าแล้วเราพักก่อนครับ
เออ อืม เออ ครับ
เพราะว่าอย่างเพื่อป้อง save อุบัติเหตุแล้วก็ save
อ่า
ชีวิตร่างกายของเราแล้วก็ เราก็พักสายตาแล้วเนี่ยก็ลองหลับตาสักนิดนึงหลับตาแบบลองให้เพราะว่าจะได้เพิ่มความชุ่มชื้นในดวงตาด้วยนะครับดื่มน้ำบ่อยๆการดื่มน้ำก็ป้องกันตาแห้งได้แล้วก็ให้ดวงตาชุ่มชื้นนะครับ
อืม อืม ครับ อ่า ครับ
แล้วก็แต่ว่าให้จิบใช้คำว่าจิบไม่ใช่รวดเดียวเดียว
เดี๋ยวต้องเข้าห้องน้ำบ่อยไง
ใช่พี่ตั้ม
แล้วบางคนก็บอกว่าขับรถไม่อยากดื่มเยอะไม่อยากจิบน้ำไม่อยากกินน้ำอ่ะ
ครับ
กลัวเดี๋ยวก็ต้องแวะปั๊มแวะปั๊มอย่างเงี้ย
ใช่งั้นใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้น้ำตาเทียมคุณผู้ฟัง
เออ อ่า
อย่าสำหรับผู้คนที่ขับรถนานๆในห้องแอร์ก็ควรจะมีน้ำตาเทียมเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยครับพี่ตั้มที่เหมือนที่พี่ตั้มใช้ผมก็ใช้เหมือนกัน
อืม อืม อืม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 คือวันหนึ่งทิ้ง
หยอด ใช่ครับพี่ตั้มวันหนึ่งทิ้งก็เนี่ยก็จะลดอาการแสบตาแล้วก็ตาล้าได้
เออ ครับ อืมอืม
ส่วนเบาะรถยนต์เนี่ยทุกคนก็ต้อง ตั้งให้อยู่ในระดับที่เรามองเห็นในการขับรถได้ดีวิสัยทัศน์ดีขึ้นแล้วก็พวงมาลัยก็อยู่ในระดับที่ไม่ต้องก้มศีรษะลงไปมองนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็รักษาความสะอาดของกระจกด้วย กระจกหน้าลงหน้ารถอะไรด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากแบบว่าบริหารดวงตาเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าขับรถอยู่แล้วแบบ
อืม ครับ
ให้กรอกตาไปมามันก็จะดูแบบ
อืม เอาตอนช่วงพักดีกว่า
ใช่ครับพี่ตั้ม
ช่วงที่เราแบบเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าในขณะขับรถมาบริหารดวงตาตาเราไม่ได้โฟกัสอยู่กับ
ถูกต้อง ถูก
ที่หน้ารถไงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุไหมแวบเดียวเงี้ยนะ
ใช่ครับ แวบเดียวใช่ครับพี่ตั้มอย่างเช่นหลับในกับหลับตานิดเดียวนะคุณผู้ฟังและถ้าคุณผู้ฟังขับรถมาด้วยความเร็วเป็นร้อยเนี่ยนิดเดียววิเดียว 2 วินี่ก็เปลี่ยนเลนได้แล้วนะครับ
อื ม เออ เออเออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เคล็ดลับก็ป้องกันระยะยาวเนี่ยก็คือควรตรวจสายตาทุกปี
อืม
แล้วก็ใส่แว่นที่เหมาะกับค่าสายตาจริงๆนะครับ
อ่า
แล้วก็หลีกเลี่ยงการขับรถตอนกลางคืนถ้ามีปัญหาทางด้านสายตาอายุเยอะแล้วเงี้ยอาจจะ
อ่า อืม
งดการขับกลางคืนนะครับ
ครับ
แล้วก็จัดตารางพักผ่อนให้เพียงพอครับพี่ดำ
อ่าโอเคคุณมดก็ทักทายสวัสดีคุณตั้มคุณปอน
ครับผม ครับ
ครูพัฒน์บอกต้องใช้ auto lens นะฮะปรับแสงถ้าแสงจ้าเกินไปก็ให้ใช้เป็น
อืมครับ อ๋อ
clip on อ่ะ
อ๋อใส่ที่มาลง
คือ auto lens เนี่ยคือปรับแสงอะถ้าอยู่ในรถมันไม่ปรับนะ
ครับ อ๋อพี่ดำ
ขับรถอยู่แล้วมันไม่ปรับนะครูพัฒน์ คือผมก็ auto lens เหมือนกัน
ครับพี่ดำ
ออกแดดมันถึงปรับแต่ถ้าเรานั่งในรถอะถึงแม้ว่าข้างนอกจะแสงจ้ามันไม่ปรับ
อ๋อ ไม่ปรับใช่ไหมพี่ดำ
เออต้องใช้กันแดด
ใช่กันแดด
ก็คือต้องใช้แว่นกันแดดนะฮะแทนแต่ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งเข้ามาไปแล้วคุณผู้ฟังหมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
ใช่ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม